Can't forget tomorrow. โอ้ หัวกันไป หาอันฮอง มานั่งทำนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสองท่านนะคะ เพิ่งกินข้าวเช้าไปเนาะพี่น้องจ๋า กินข้าวเที่ยงแล้วบัดนี้ ยังอิ่มอยู่เลย สวัสดีนะคะ สวัสดีสองท่านนะคะ มากินข้าวเที่ยงเด้อพี่น้องจ๋า บ่แม่นข้าวเที่ยงเนาะ มื้อเที่ยง อันแม่ครัวเพิ่นผัดมาม่าให้ เดี๋ยวมาเพิ่มอันนี้ ซ่อมอันนี้ ซ่อมอันนี้เอามาจากอัน เอามาจากห้องครัว สวัสดีสี่ท่านนะคะ เอายังมากินอ่างเนาะครู สวัสดีอะค่ะ สวัสดีคนหลังเขา ผัดมาม่าในมื้อเที่ยง ผัดซีอิ๊วเส้นมาม่านะ แม่ครัวเพิ่นเฮ็ดให้ ต้องมีหมากนาว อร่อย คิดออกแล้ว คิดออกแล้ว ต้องมีหมากนาว อยากนำเลย ต้องมีหมากนาวแบบเปรี้ยวๆ ผัดซีอิ๊วเนาะ หอมหมากนาวขนาดเลย หวานๆ เปรี้ยวๆ โรยพริกผง พริกป่น มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อจ้า สู่ผู้สู่คน จากที่ห่างหายไป 1 วัน ไปส่งอันท่าน ผอ. สู่สรวงสวรรค์ P'TEM ก็กลับมาคืนสู่สภาพ อยากนำเลยว่าซั่น มาเด้อ มาเด้อ อยากนำก็มาเด้อ มาเด้อ กินสองคำก็เบิดแล้ว สวัสดี 12 ท่านนะคะ มาเด้อ คนหลังเขา สวัสดีคุณครึ่งบาทนะคะ มาเด้อ มาเด้อ กินนำกัน สวัสดีคุณยาใจค่ะ แซ่บบ่น้องตึง แซ่บแซ่บค่ะ มาเด้อ มากินข้าวนำอัน P'TEM Channel นะคะ หลังจากที่ห่างหายไป 1 วัน ขอบคุณน้ำจากคุณครึ่งบาทนะคะ งาน P'TEM แคนเพิ่นว่า กินคืออันกินอันสปาเกตตี้เนี่ยเนาะ กินบ่ชวนเนาะ ชวนอยู่จ้า มาเด้อ มาเด้อ ชวนสู่ผู้สู่คน กินสองคำก็เบิดแล้ว ให้ไปกินกัน สวัสดี 21 ท่านนะคะ กินสองคำก็หมดแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า กำลังจะไปคือกันจ้า มากินข้าวเที่ยงนะคะ เที่ยงตรงเนาะตอนนี้ ขอบคุณนะคะ คุณยาใจ YouTube ขอบคุณนะคะ แซ่บๆ เด้อเพิ่นว่า เบิด หมดภายในพริบตา อ่ะ หมดหายภายในพริบตา ไปหาหมากม่วงมากินสดก่อน เบิดแล้วก็สิกินส้มบักม่วงตั๊วบัดนี้ มาม่าเบิดเดี๋ยวนี้ปลาพี่เต็มเบิดเลยเนาะ <laughs> ขอบคุณ 17 ท่านนะคะ อันแจ่วอันนี้มัน ถึงเราเห็นอะไร กดน้ำร้อนใส่เนาะ เออแม่น โอ๊ะ กดน้ำร้อนใส่แจ่ว พอดีว่าอันนี้เอาไปแช่เย็นแล้วมันแข็งแบบ ขอบคุณ 20 ท่านที่อยู่กับ P'TEM ตอนนี้นะคะ กินเบิดแล้วเด้อ คนเข้ามาทีหลังเนาะ P'TEM กินเบิดแล้วนะคะ มาม่า ผัดซีอิ๊วมาม่า แม่ครัวทำให้ เสร็จแล้วก็จะกินมะม่วงก่อน คืออยากกินส้ม มื้อนี้บ่อยากกินหวาน ปกติก็ต้องกิน กินข้าวแล้วก็กินหวานอัดท้าย สวัสดี 25 ท่านนะคะ ส้มได้ใจ ส้มได้ใจมาก สวัสดี 27 ท่านนะคะ ขอเอานี่ออกก่อน แจ่วสองเวอร์ชัน สวัสดี 28 ท่านนะคะ พี่น้องจ๋า ส้ม หากินเบิดเปลือกให้ มันจะเหี่ยวแล้วล่ะ หมากม่วงกัน แจ่วอันนี้ แข็งคือกันแล้วก็มื้ออยู่บ้านอันนี้ก็ได้ เอาเข้าตู้เย็น บ่คักคืออันนี้ดอก เดี๋ยวขอกินอันนี้อีกสักก่อน ถ้วยก็ได้ ถ้วยพันปี บ่เข้า บ่เข้า อันนี้ดีกว่า อันนี้ได้ เขาว่า กินส้มอย่ากินน้ำตาม มันจะเจ็บท้อง นี่อดได้เนาะ มันสุก ส้มแต่แซ่บ ส้มแต่แซ่บ อีกจักคำก่อนนะ ว่าสิเซาแล้ว มะม่วงก็เหี่ยวจัง ไม่เป็นไร กินได้เหมือนเดิม อันนี้คือแบบสุดยอด คำนี้เน้นๆ เลย สวัสดีบ่าวยศนะคะ ส้ม ส้มแซ่บ เอาละ บ่ไหว ส้มแฮง อันนี้คือเลิศ บ่เบิดได้เนี่ย ยังอยู่ไว้กินมื้อใหม่ บ่ไหวแม่ ส้มแฮง <laughs> แซ่บๆ ครับ ขอบคุณมากค่ะ หัวใจบวกๆ ขอบคุณจ้า พี่เต็มสิขอตัวแล้ว อิ่มแล้วนะคะ หวานส้ม อิ่มแล้วก็ส้มนะ ตอนอยากก็แซ่บเบิด อันนี้คือ เป็นแบบน้ำแก้วมะม่วง อันนี้เป็นแบบผงคือเก่าจ้ะ ใส่ตู้เย็นไว้คือเก่า เอาวะ ตายบ่บัดนี้ ส่วงบ่ <laughs> ขอบคุณ 29 ท่านที่อยู่กับพี่เต็มตอนนี้นะคะ กับเวลา 19 นาทีแล้วเนาะ พี่เต็มสิขอตัวแล้วนะคะ แวะมาทักทายช่วงเที่ยงนะคะ เมื่อเช้านี้พี่เต็มก็ทักทายไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ อาจสิเจอกันอีกกับตอนแลงพุ้นล่ะ บางทีก็บ่มีเวลาก็แล้วไป เมื่อวานนี้คือเบิดมื้อบ่มีเวลาไปส่งท่าน ผอ. สู่สรวงสวรรค์ เสร็จแล้วพี่เต็มก็ไปหาหมออยู่มุก ไปหาหมอฟันอยู่มุกดาหาร ก็เลยมาก็ค่ำมืดแล้ว ก็เลยยาว ก็เลยบ่ได้ขึ้นไลฟ์ เมื่อย เพราะว่า เวลามันน้อยนิดแต่ละมื้อแต่ละวันเนาะ จักเฮ็ดงานจักหยังหั้นนะ ขอบคุณ 45 ท่านนะคะ ที่เข้ามานะคะ เข้ามาแล้วขอหนึ่งเลิฟ หนึ่งไลค์ หนึ่งกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจนะคะ ขอบคุณคุณทนายบังโซนะคะ สวัสดีนะคะ มีแฟนยังเจ๊ เพิ่นว่า บ่มีนะคะ เอาไว้ก่อนเรื่องนะ <laughs> ขออยู่แบบอิสระ อิสระแบบนี้ อยากไปไสก็ไปหั้นนะ หลายคนถามพี่เต็มนะ เว้าตรงๆ เลย ยังไม่อยากมี <laughs> คือว่าเคี้ยวน้ำแข็ง หากินอันมันแข็งๆ อันบัดเสร็จแล้วก็อันแบล็กเก็ตหลุด แบล็กเก็ตหลุด หมอเสียค่าติด 300 พุ้นเด้ ถ้าแบล็กเก็ตไม่มีความสึกหรออะไร เพิ่นติดให้ใหม่จะจ่ายเพิ่ม 300 พี่น้องจ๋า เมื่อวานนี้ โอ้ย สวยขนาด สวยขนาด จ่ายเพิ่มอีก 300 ปกติแล้วจะเดือนละ 2,000 2,000 บาทถ้วนนะ ไปบ้านเนี่ย จ่ายเพิ่ม 300 แบร็กเก็ตหลุดตัวหนึ่ง บัดสิหลุดบ่ได้ยาก แปรงฟันกรอดออก นั่นแหละ <laughs> เอ้า เกือบเสีย เกือบเสียไป ขอบคุณบ่าวยศนะคะ ที่เข้ามาทักทายเนาะ ขอบคุณคุณยาใจนะคะ ขอบคุณไอเครื่องบาทนะคะ ไอคนหลังเขานะคะ ขอบคุณคุณทนายบางโซนะคะ ที่เข้ามาทักทายพี่เต็มเนาะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจ ขอบคุณ 38 ท่านที่อยู่กับพี่เต็มตอนนี้นะคะ พี่เต็มอยู่จังหวัดนครพนม อำเภอธาตุพนมนะคะ พี่เต็มลืมบอกเนาะ บางคนที่เข้ามาทีหลังเนาะ ยังไม่รู้จักพี่เต็มนะคะ ขอบคุณ 39 ท่านที่อยู่กับพี่เต็มตอนนี้นะคะ กับเวลา 22 นาทีแล้วนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจในไลฟ์นี้นะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจทุกการรับชมและก็ทุกการติดตามนะคะ ไม่ว่าจะรับชมพี่เต็มผ่านทางไลฟ์สด ผ่านทางคลิปวิดีโอ ช็อตวิดีโอ ผ่านทางโพสต์แถบชุมชนนะคะ สวัสดี 55 ท่านนะคะ เข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะ ช่วงพักเที่ยง คนเข้ามาแล้วทีหลังเนาะ ได้หยังกินเที่ยงเนาะ มื้อนี้พี่เต็ม แม่ครัวเพิ่นผัดมาม่าผัดซีอิ๊วให้นะ กินอิ่มแล้วกินเบิดแล้วก็มานั่งกินส้มมะม่วงต่อ เหลือส่ำนี้ไว้กินมื้อใหม่นะคะ สำหรับมื้อนี้พี่เต็มก็สิขอลงขอลาแล้วนะคะ ขอลา 47 ท่านที่อยู่กับพี่เต็มตอนนี้นะคะ แล้วเรามาเจอกันไลฟ์ต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจ สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า บ๊ายบาย